Hi สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay วันนี้ก็มาอยู่กันกับ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 27 และก็ Special EP ด้วยนะครับของคุณ dom studio คลิปนี้มารวบ
Wow.
2 EP ล่าสุดกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เห็นได้ข่าวเป็น EP ที่สนุกและเร้าใจมากๆนะ ใครที่ต้องการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ 1 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนั่นเองนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย มาครับ เปิดฉากมา Emergency Message นะครับ โอ้มีการแจ้งเตือนอพยพ แล้วก็มีหยิบเอกสารไปนะครับ เหมือนจะหนีตายอะไรกันบางอย่าง นี่ฐานทัพคอกไม่ใช่หรอ ฐานทัพเรื่องนาฬิกานะครับ อันนี้หัวหน้า แล้วก็ คอกวูแมนบอกว่าไปด้วยกันเปล่า หัวหน้าจับไหล่ แบบนี้ ให้คนอื่นขึ้นไปก่อนแน่เลยทุกคน แล้วเดี๋ยวค่อยตามไป จับมือ อ้าว พอเขาจะไปก็ไปดึงอ่ะ ตอนแรกก็ชวนไปดีๆไม่ไป อะไรก็หยุด หยุด โอ้ระเบิด โอ้
Your action happens like clockwork.
เอ้า อัลฟามาเลย
Absolutely expected from the leader of clocks. <laughs> Having the ability to look at the future is really scary, you know.
ถือแบบอุปกรณ์มาด้วย นะครับ น่ากลัวจริงๆนะครับสำหรับ
How much?
คอกหัวหน้า clockman ที่มีพลังในการมองเห็น
10 seconds, I guess.
หนีไปทางนู้น หนีไปทางนู้น ข้างหลัง ข้างหลัง ไปข้างหลังเลย ไม่ไป ไม่ไป ไปเถอะนะ ไป เอาว่ะ สุดท้ายก็ต้องยอมไปนะครับ คอกวูแมน แล้วมีนาฬิกาปลุก กลัว สั่นสั่นใหญ่เลย
<laughs> Don't be scared, little clock.
กึกเลย ไม่ต้องกลัวไปไอ้นาฬิกาน้อย
Whatever happens, your final destiny is to die anyway.
มันอยู่ที่โชคชะตา ที่เจ้าจะ ต้องตาย
I'm just here to make it faster.
ข้าแค่มาทำให้มันเร็วขึ้น เอาว่ะ ทุกคนมาขิง เจอนี่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่เอง ไอ้น้อง เดี๋ยวหัวหน้าเอง เอาว่ะ หัวหน้าเขาสู้ไหวไหมนะ ตัวเล็กนะครับ เอ้า เอ้า ทรยศเหรอ อูแทงหัวใจเลย หูขนลุกเลยทุกคน หู ทำไมอ่ะ ทำไมไปเข้าร่วมกับอัลฟา โอ้โห มึงซ้ำ
And I thought your race was the most dangerous.
ทำไมอยู่ๆเขาไปเข้าร่วมอัลฟา
Pathetic.
ปรสิตเหรอ อะไรโตสัน เอ้า แล้วก็หนี
Let's just get this over with.
อะไรวะ ฆ่าหัวหน้าตัวเอง แล้วก็หนี นึกว่าเข้าร่วมกับ ไออัลฟาแล้ว ไม่ใช่หรอ หูแล้วพังหมดเลย เนี่ยฐานทัพเขาไม่ titan drill man ที่โดนบังคับอะนะ สรุปเชื่อฟังเหรอ โอ้โห สรุปว่า titan drill man เขายอมเชื่อฟังดูดิ เป็นลูกน้อง
I didn't mock.
อัลฟาเลย
I prepared everything.
เตรียมตัวทุกอย่าง
Now,
ตอนนี้
we can begin our conquest.
เราพิชิต เรามาพิชิตเหรอ เอาละครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าใน EP นี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง เปิดฉากมาเราก็จะได้เห็นข้อความแจ้งเตือนฉุกเฉินที่อาบาดอนเบสหลังจากนั้นก็จะเป็นการอพยพของเหล่านาฬิกานะครับ รวมไปถึงมี cameraman หยิบโน้ตอะไรบางอย่างไปด้วย และก็มีเฮลิคอปเตอร์มารับ หลังจากนั้น Clockwoman ที่เดินผ่านมาทาง Chief Clockman ก็ได้หันมาหา Chief Clockman และก็ได้ชวนหัวหน้าตัวเองไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์หนี แต่ Chief Clockman ก็เหมือนจะยังไม่อยากไป น่าจะรอให้ลูกน้องตัวเองขึ้นไปหมดก่อนหรือเปล่า สุดท้าย Clockwoman ก็จะทำการวิ่งไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์แต่ Chief Clockman ก็ดึงมือไว้ เหมือนท่านหัวหน้ารู้สึกถึงอะไรบางอย่าง และได้ทำการนิ่งไป ซึ่งก็เป็นจริงอย่างที่คาด ในขณะนั้นได้มีระเบิดอย่างรุนแรงเกิดขึ้น Chief Clockman ได้ทำการดึง Clockwoman ออกมาได้ทัน ที่แท้คนที่โจมตีมานั่นคือเจอัลฟาและเจ๊แกก็ได้พูดประมาณว่าผู้นำที่มีความสามารถในการมองเห็นอนาคตช่างน่ากลัวจริงๆ เห็นได้เท่าไหร่ล่ะ เดาว่า10 วินาทีละสิแต่ Chief Clockman ก็ไม่ได้ตอบคำถามนั้น และให้ Clockwoman รีบหนีไปในช่องทางลับ จากนั้นเราก็จะได้เห็นว่ามี clockman ที่เป็นหัวนาฬิกาปลุกอยู่ และเจ้าหัวนาฬิกาปลุกก็ได้หยิบมีดขึ้นมาเหมือนพร้อมสู้ แต่กระดิ่งที่หัวก็สั่นหนักมากทำให้เจ้าเจ๊อัลฟาเห็นถึงความกลัว เจ๊แกเลยพูดขึ้นมาว่าอย่ากลัวเลยเจ้านาฬิกาน้อย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โชคชะตาสุดท้ายของแกก็ต้องตายยังไงก็ตาม ข้าแค่มาที่นี่เพื่อทำให้มันเร็วขึ้น หลังจากที่เจ้าหัวนาฬิกาปลุกได้ยินก็ได้ของขึ้นจะทำการเข้าไปโจมตีแต่ถูก Chief Clockman ขวางเอาไว้ Chief Clockman ที่กำลังจะใช้พลังบางอย่างโจมตีเจอัลฟาแต่ภาพก็ตัดไปให้เห็นเจ้าหัวนาฬิกาปลุกมีอาการแปลกๆไป เหมือนโดนอะไรเข้าสิง จากนั้นได้ทำการกดไปที่นาฬิกาที่แขน และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เจ้าหัวนาฬิกาปลุกได้ทำการลอบโจมตี Chief Clockman จนตุยเย่ไป แต่ที่แปลกก็คือความสามารถในการมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า 10 วินาทีของ Chief Clockman ไม่มีผล หลังจากที่กระหน่ำแทง Chief Clockman จนล้มลง เจ้าหัวนาฬิกาปลุกก็ได้ทำการตัดคอหัวหน้าตัวเองต่อหน้าเจอัลฟาเจแก่ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ได้พูดขึ้นมาว่าน่าสมเพชและเจ้าหัวนาฬิกาปลุกก็ได้วิ่งหนีไป หลังจากนั้นภาพจะตัดมาที่ฐานทัพของเหล่า clockman ที่โดน titan drill man ทำลายลงอย่างสิ้นซาก แล้วเจอัลฟาก็ได้ขึ้นไปยืนบนมือของ titan drill man แล้วพูดว่าข้าทำสำเร็จแล้วนายท่านข้าเตรียมการทุกอย่างไว้แล้ว ตอนนี้เรามาเริ่มการพิชิตของเราได้ ซึ่งจากประโยคที่ว่ามา หรือว่าเจอัลฟาจะไม่ใช่นายใหญ่ของเหล่า Skibidi Toilet แต่กลายเป็นมีคนอื่นที่เหนือกว่าเจ๊แกอีก หลังจากนั้นไม่นานคุณดอมก็ได้ทำการปล่อย Special Episode ขึ้นมา โดยเนื้อเรื่องจะเปิดขึ้นมาที่ EP ที่ 21 นะตอนที่ Chief Clockman กำลังเอายานมารับทุกคนแต่เวลาก็ถูกหยุดไว้ด้วยใครบางคน และคนที่ใช้พลังนั้นนั่นก็คือ Large Clockman แต่เป็น Large Clockman ที่ท่าทางแปลกๆ แล้วมีรูปลักษณ์ที่ต่างออกไปจากที่เราเคยเห็น และที่น่าแปลกใจก็คือนอกจากเจ้าหัวนาฬิกาปลุกแล้ว ทุกคนล้วนถูกหยุดเวลาไว้ไม่เว้นแม้แต่ Chief Clockman โดยเราจะได้รู้ว่า Large Clockman ตัวนี้มาจากอนาคตนั่นเอง โดย Large Clockman จะได้บอกว่าจริงๆแล้วหัวหน้าของเจ้าพวกคนหัวส้วมไม่ใช่คนหัวส้วมเลยด้วยซ้ำ จริงๆแล้วเป็นผู้หญิงสีม่วง และนางจะมาทำลายฐานทัพของพวกเราในไม่ช้านี้ โดยหัวหน้าเราจะยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับนาง แต่สุดท้ายนางจะหนีไปได้ ด้วยอุปกรณ์ที่อยู่บนมือนาง นั่นแหละประเด็น และเราคนดูก็จะได้รู้ว่าเจ้า Large Clockman พยายามฆ่าเจ๊ม่วงถึง 3 ครั้ง 3 คา แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรเจ๊แกได้ เจ๊แกสามารถหนีรอดไปได้ทุกครั้ง โดยในครั้งแรกขอให้ Clockwoman ใช้ปืนหยุดเวลายิงไป แต่ก็ไม่สามารถทำลายอุปกรณ์นั้นได้ และสุดท้าย Large Clockman ก็ตาย เพื่อนๆก็ได้ทำการใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการพยายามชุบชีวิต Large Clockman ขึ้นมา นั่นเป็นครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ก็ได้ถูกหยุดไว้ด้วย clockman และ skibidi ในชุดสีขาวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และหลังจากที่นางหนีไปได้ทุกครั้ง นางจะกลับมาตามล่า clockman ทุกตัวบนโลกนี้ แถมนางยังมีเคาน์เตอร์ titan อีก เราจึงมีความจำเป็นที่จะต้องยื้อเวลา ที่จะทำให้ titan clockman กลับมามีชีวิตอีก ถึงจะต้องแลกด้วยชีวิตของหัวหน้าพวกเราก็ตาม ซึ่งก็หมายความว่าลาร์ด clockman จะให้เจ้าหัวนาฬิกาปลุกไปฆ่าชีฟ clockman นั่นเอง เพราะว่าชีฟ clockman ที่มีความสามารถในการเห็นอนาคตสามารถหลบหลีกการโจมตีได้หมด แต่ว่าเจ้าหัวนาฬิกาปลุกมีความสามารถในการทะลุความสามารถนั้นด้วยการกดนาฬิกาที่หัวไหล่ ซึ่งเจ้าหัวนาฬิกาปลุกไม่ยอมทำตาม ลาร์ด clockman จึงได้ทำการสะกดจิต ในเวลาที่ถูกต้อง ในที่ที่ถูกต้อง เจ้าต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง เราจึงได้รู้นะครับว่าที่เจ้าหัวนาฬิกาปลุกฆ่าชีฟ clockman เป็นเพราะถูกสะกดจิตด้วยลาร์ด clockman นั่นเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ Skibidi Toilet Multiverse EP ที่ 27 และก็ Special EP ที่คุณ dom studio ส่งมานะครับ เราก็ลุ้นกันทีเดียวนะครับ ตอนแรกนึกว่าไอ้เจ้าหัวนาฬิกาปลุก มันจะทรยศ แต่ที่จริงมันโดนลาร์ด clockman บังคับมาใช่ไหมแล้วก็ลาร์ด clockman เขาไม่หาวิธีอื่นหรอ เขามาใช้วิธีในการแบบจัดการหัวหน้าเลยนะครับ เขาลองไปแค่ 3 ครั้ง แต่ว่าเขาอ้างว่าพลังเขาจะหมดลงนะครับเราก็ไม่รู้ว่าความเป็นจริงแล้วยังไง แต่ว่าในเนื้อเรื่องมันออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ต้องให้กำลังใจนะครับสำหรับคนที่ตามชื่นชอบหัวหน้า clockman นะครับ ดูแล้วแบบเก่งอ่ะ มีพลังมองเห็นล่วงหน้า 10 วินะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้ว่าอยากให้ทำคลิปอะไร เดี๋ยวถ้าเกิดมีตอนถัดไปมาเร็วๆนะครับ จะรีบนำมาเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดติดตามกันด้วยนะฮะ ไปก่อนละ บ๊ายบาย